โอ้โคตรหิวน้ำเลย นี่ครับ ถ้าเราหิวน้ำเราก็มีแหล่งน้ำดื่มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่น้ำใสๆมาดูใกล้ๆครับ น้ำใสๆครับผม ถ้าเราหิวน้ำหรืออะไรกินไม่ได้นะครับ
แหล่งน้ำ แหล่ง
ล้างมือล้างอะไรได้ ล้างหน้าไม่รู้กล้าล้างไหมครับไป ดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเที่ยวนี้กับเจมส์วันนี้อยู่จังหวัดอุดรธานี อยู่อุทยานภูพระบาทครับ ไม่ได้มาคนเดียว ไม่ได้มากับลุง ลุงไม่ได้มาเหมือนเดิมครับ ลุงแอม ผมมากับใครครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรุษนินทโชติชื่อเล่นชื่อเขียครับ เป็นเพื่อนเจมส์ทำงานอยู่โรงงานน้ำตาลไทยอุดรครับผม ตอนนี้มาเที่ยวกับเพื่อนผมครับผม โอเคครับ ไป
ไปครับ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำปวดชิงช่อง ห้องน้ำอย่างดี ลงทะเบียนก่อนขึ้นครับ
อืมลงทะเบียนก่อนขึ้น นี่เพื่อน
ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ
หกไอหกสิบบาท
คนละหกสิบ เหมารวม
คนละสามบาท
คนละเก้าบาท
คนไทยคนละสามบาทหกสิบบาท
อันนี้เฮาสิย่างขึ้นหรือนั่งรถ
ยาง
อืมเฮาสิย่างชมวิว
<laughs> ถ้าขี่หกสิบบาทเนี่ยนะเช่ารถไฟฟ้าอีกหกสิบบาทนะเนี่ย
อืม
ครึ่ง
เอ่อ แนะนำครับ ผู้นี้ชื่อเขียดครับผมบ่แม่นกบบ่แม่นอึ่งบ่แม่นหยัง เขาเพิ่นเป็นเพื่อนข่อย เป็นไก่ครับผม
อืม
แนะนำหน่อยครับผม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนครับผม
โอ้บ่ต้องเว้าดอก แนะนำแนะนำ
ว่า
ที่นี่ไหม
<laughs> โอ้ยยังไม่รู้ประวัติอุทยานภูพระบาท
เตี้ย เตี้ย
ตอนนี้ได้เป็นจดเป็นมรดกโลกเพิ่งค้น เพิ่งค้นพบ
บ่
เพิ่งได้จดเป็นทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกเพราะ อ่าเพิ่งมีคนมาค้นพบและเพิ่งมาเป็นอ่า ไอโบราณสถานที่ที่จังหวัดของจังหวัดอุดรครับผมเพิ่งเพิ่งเพิ่ม
แห่งที่ห้าวะ
แห่งที่ห้าเมื่อปีสองพันห้าร้อย หกสิบ แปดปีที่ผ่านมานะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งเพิ่ม
แม่ให้พูดก็พูดยาวซะด้วยนะ <laughs> ตัดครับผม
ต้นตะแบง
จุดแรกไปเรียบร้อย ก็กลายเป็นถนนแดง
ต้นตะแบง
ต้นนี้ยัง
ต้นตะแบง วัดลูกเขยห้าร้อยเมตร หอนางอุสา อืมอืมอืม
ก็ได้อารมณ์ประมาณว่า มันมีรถกอล์ฟเฮ้ยไม่ใช่มันมีรถกอล์ฟ คนละหกสิบบาท เออพาเข้าเที่ยวข้างในสบายๆแต่นี่คือ เราอยากได้บรรยากาศแบบยางครับ ยางบึง
เดินครับเดิน
อ๋อเดินครับเพื่อนบอกเดินครับ
เดิน เดินเดิน walking ชมธรรมไอชมชมธรรมชาติในป่าในดงในไพรครับผม
นี่ครับทุกคนตอนนี้อยู่ทางที่ว่ายากลำบากมากเราต้องผ่านทั้งป่าผ่านทั้งต้นไม้ขอโทษเด้อ
อืม
เราต้องปีนเขาปีนหยังออกมา แค่บ่มีถนนเลย
อืม
นี่โอ้ย ลำบากสุดๆ ตอนนี้ครับ ทางยากลำบากเหลือเกิน นั่นครับเห็นโขดหินไหมครับ แต่ว่าผมไม่ไปหรอกครับผมจะไปทางนู่น ไปด้วย นี่ทุกคนผมเจอถ้ำถ้ำลึกลับ ถ้ำ นี่คือถ้ำที่จะพาไปสู่เส้นทางทางนู้น อาจจะเป็นทางลัดขึ้นไปบนยอดเขานั่นก็เป็นได้
อ่า
เราลองมุดไปดูกันไหมครับ
อ่า
มาครับทุกคนมามุดดูครับผม
โอเคครับ
ส่องดูเลย นี่เห็นไหมเส้นทางสู่ทางทางธรรมชาติ
อ่าถ้าเลี้ยวไปทางขวามือจะเป็นไปทางหอหอหอนางอุสาร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ครับ เหรอ
ใช่ ถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็นถ้ำวัวถ้ำคนอีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับผมเดินเท้า
เดินเท้า
ครับผม
ไปครับไปถ้ำงัว
ไปครับ ไปถ้ำวัวถ้ำคนครับเลี้ยวซ้ายตามลงมาเลยครับ
ไป
ไปเดินตามไปไหมลูก จุดลงรถ
จุด จุดแรก จุดจอดรถ
ถ้ำวัวถ้ำคนจุดจอดรถครับผม
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
ถึงเข้าบริเวณเขตถ้ำวัวถ้ำคนแล้วครับผม โอ้ โคตรสวย มีประวัติบอกด้วย
ไปชมครับ
อ๋อต้องต้องต้องเลี้ยวขวาขึ้นไปอีกนิดนึงเป็นสิบกิโล เมตร เมืองหินใกล้คอกม้า แม่ อยู่แต่พิโลกอยู่แต่พิโลกไปบ่อยแต่ไม่เคยมาบ้านตัวเองไม่เคยมา
ทางขึ้นถ้ำ
อืมทางขึ้นถ้ำวัวถ้ำคน
ถ้ำงัวถ้ำคน ตามป้ายเลยครับ
ป้ายนะครับถ้ำวัวถ้ำคนครับสี่สิบเมตร
สี่สิบเมตรครับ เตรียมร่างกายไว้เยอะๆครับ ทางไหนเพื่อน
โอ้ โห
ไปมุดเข้าไป
ไม่ไม่เขาเขาไม่ให้เข้าไป
นี่คือถ้ำงัว
อืม
นั่นครับรูปปล่องถ้ำ
เวยุ
อ๋อเราจะมุดถ้ำแล้ว เราจะไปต่อกันไหม ไม่ไปดีกว่า
ถือว่าเป็นสถานปรัชญากรรมได้เลยนะน่ะ ดูดิ อ๋อถ้าพูดกันจริงๆเห็นไหม
อืม
เออถ้าถ้าจริงๆพูดเป็นสถานปรัชญากรรมได้เลยนะหินก้อนใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม
แล้วมันไม่ไหลลงมา
อืม
อ่าทั้งทั้งที่ดูอ่ะ
อืม
อ่าดูจากภาพ
อืม
ดูจากภาพตรงมือผม เนี่ย อ่ะหินเขาวางกันแค่เนี้ยแล้วเขาสามารถรับหินก้อนขนาดเนี้ยได้ยังไงครับนะโดยที่ว่า ไม่มีการพัง ก็ลองดูดู ลองลองดูรอยลองดูช่องว่างเขาสิ นะถ้าน้ำกัดเซาะเรื่อยๆมันต้องลงใช่ป่ะ
อืม
เออ ก็ยอมอ่ะ แล้วแล้วมีราก เนี่ยดู รอยกัดกร่อนของน้ำ
ไป เอาไปหาภูพระบาทที่เจอก่อน
อ่าตัวไหนเราต้องเดินเข้าไปข้างในอีกครับ ตามมาดูครับไอ สถานปรัชญากรรมของธรรมชาติที่เขารังสรรค์ไว้ให้ ทุกคนได้ดูครับผม เนี่ยครับ อ่าคุณอ่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับตรงนั้นอ่ะมีรอยกัดเซาะของน้ำนะครับแต่หินก้อนขนาดนั้นทำไมคือไม่ไหลลงมา แล้วดูตรงถ่ายครับเห็นไหม นั่นแหละ
เฮ้ย ไม่ใช่ยานอวกาศบ่
อืม เน้น
ยานอวกาศ
เอ้าแล้วแล้วแล้วเรามีแค่รากไม้แล้วมีแค่รากไม้อันเดียวนะเนี่ยรอ
นี่คือยู เอฟ โอ ใช่ไหม
ใช่
อืมเครื่องยนต์มันอยู่ไหน
แต่ยอม
ตอนนี้เราสองคนกำลังไปหออะไรนะ
หอนาง
อุตสา
อุสา
ใช่ครับ
กำลังเดินกำลังเดินทางขึ้นอยู่ครับผมตอนนี้
อืม
กำลังชม อ่า
ทิวทัศ น์บ่
ชมทิวทัศน์ทางธรรมชาติได้รังสรรค์ให้คนไทยได้เห็นว่านี่สิ่งที่ธรรมชาติ
โอ้ปรัชญาดีครับ นี่เพื่อนมาด้วย
สิ่งที่ธรรมชาติสร้างแล้วทำให้เห็นเนี่ยครับถือว่าเป็น น้ำไอ ประติมากรรมได้เลยนะเนี่ยพวกนี้ อันนี้ ประติมากรรมของทางธรรมชาติที่จัดสรรให้ดูครับผม ท่านผู้ชมลองดูครับก้อนหินแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก้อนน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ยแต่ เขาก็ยังสามารถอยู่คงเดิมโดยที่ว่า มีรากมงรากไม้คอย ยึดนำเขาแค่นั้นเฉยๆครับผม ส่วนตรงอื่นก็บางทีก็มีแค่เป็นโขดหินวางเรียงกันเฉยๆครับ
อืม ครับผม
โอเคครับจบ
มันใช่ทางไปภูพระบาทเปล่า
เนี่ยเห็นว่าเลี้ยวลงมาเนี่ยพี่
เรายังไม่เห็นป้ายเลย เห็นแต่
ใช่ใช่ใช่ยังไม่เห็นป้ายเลยนะ
เห็นแต่หอนางเนาะ
ใช่ครับ อ๋อนั่น เขาว่าประมาณสามร้อยเมตรนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ ใครใครจะมาก็เตรียมร่างกายไว้ให้พร้อมครับ
เป็นการเดินออกกำลังกายไปในตัวครับผมฝึกความแข็งแรง
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกทางไปหอนางอุสากะลงไปทางลงลานจอดรถครับผมเดินตรงขึ้นไปอีกห้าสิบเมตรก็จะถึงหอนางอุสา เห็น ชัด
โอ้เห็นเลยนี่
ครับเห็นตามภาพด้านห้น้าเนี่ยครับผม
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
มาครับ หอนางอุสาครับ
ประกอบด้วยแกนหินขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายเสาหิน และมีก้อนหินเป็นแผ่นใหญ่ขนาดหนาใหญ่ทับกันอยู่
สวยมากเลยครับ แล้วเราสิขึ้นกันจั่งใด
มันอ่าไม่มีทางขึ้นเพื่อน
เออแม่ว่าสิโทรไปบอกว่าแม่บ่ได้อยู่บ้าน
ไม่มีเรียบร้อยสถาปัตยกรรมเลยมั้งหลักเหมือนหลักศิลาจาเหมือนหลักศิลาจารึกอะไรสักอย่าง
เนี่ยใหญ่สุดละ
อืมไม่ไม่หมายถึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเพราะมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยตลัก
หินช่วงนี้ก็จะมีภาพเขียนด้วยนะครับ เขียนตามฝาผนัง เป็นลายลักษณ์อักษร มหัศจรรย์มาก
นี่ภาพเขียนเลยนี่รอยภาพเขียน
รอยภาพเขียน
ตรงสีแดงที่เขารอยภาพเขียนไว้ถือว่ายังถือว่ายังเป็นเห็นเป็นเขาเป็นโครงลองสังเกตดีๆพอพอป้าพอเป็นรอยเป็นรอยองค์พระประธานหรือแบบท่าน
อืม
อันนี้เกศาอันนี้
เกศา
อันนี้อันนี้ท่านโอ้เป็นเขาเป็นโครง
รอยมือ
อืมโอ้ชัดแจ๋ว
กู้นางอุสากับบ่อน้ำนางอุสา ไม่มีหลงครับวันนี้มีเพื่อนเป็นไกด์ โชว์หน้าหน่อยเพื่อนเอ้ย แท้แน่ ไปใส่น่าใช่ แท่งศิลาจารึก
โอ้โหสภาพขนาดนี้นี่
นั่นแหละ อาจเป็นเสา จำลองหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ของจริงอาจจะอยู่พิพิธภัณฑ์ ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคน สิ่งมหัศจรรย์
เป็นเสาเทียมเขาเรียก ของตู้เสเป็นภาพ เป็นภาพเลขาคณิตที่เป็น
เฮ้ยเพื่อน เจอร่องรอยประวัติศาสตร์การวาดรูป สีเหลืองเป็นตัวอะไรนี่ แมนบอ
ไม่รู้
ตรงนั้นอะไรเพื่อน
อ่าบ่อน้ำนางอุสาครับแล้ว ก็เพิงหิน เพิงหินนกกระทา
โอ้มหัศจรรย์ตัวนี้
จัน ต้องประมาณอีกสองร้อยเมตรก็รวมเป็นเบสประมาณสามร้อยเมตร
ครับผม
ก็คือ
บ่อน้ำนางอุสาเหรอ
ใช่ใช่
บ่อน้ำนางอุสาครับ โอ้ ขออนุญาตนะครับ ทุกคน เห็นไหมครับเห็นไหม
อยู่ระหว่างน้ำไหลผ่านอยู่บน
ไกด์นำทางผมไปนู่นแล้วครับ
อ่าอันนี้เป็น เนิน เออเพียงหินนกกระทานะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้
มหัศจรรย์มากเลยครับ
มหัศจรรย์มากครับผม
แต่ดูเผินๆเหมือนเต่าเลยเนาะ เหมือนไหม
<laughs> ครับใช่ครับนกเต่า
เฮ้ยอันนั้นยานมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า
<laughs>
มันอยู่มาตั้งหลายล้านปี
ใช่ครับ
เครื่องยนต์อาจจะสึกหรอพังอะไรประมาณนี้
<laughs>
ครับผม
ต้องครับผม
เฮ้เพื่อน เราจะไปไหนกันต่อ
ผาเสด็จครับผม
กี่ร้อยโลครับ
สี่ร้อยแปดสิบ เมตรครับ กิโลเมตรครับผาเสด็จ เดินต่อกันอีกห้า
การผจญภัยครั้งนี้สุดยอดมากครับ สู้กับแดด สู้กับอาการหิวข้าวไปด้วย หลายอย่างปนเปื้อ แล้วน้ำเราก็ไม่ได้เตรียมกันขึ้นมา สู้ สู้ครับผม
ไปทำความสะอาดด้วยนะเนี่ย
เราจะเจออังกอร์ไหม เหมือนฟ้าวิปริตแปรปรวนปันใด ปึ้มปึ้ม
ก็เนี่ย
ไปแล้วกูครับ เราต้องเก็บอารมณ์ของเราด้วยนะครับ
อืมใช่
ตั้งสติในการเดินป่านะครับ ทุกครั้งนะครับ ท่านผู้ชม
ตั้งสติก่อนสตาร์ท
อืม โอ้ ฉางข้าว
ฉางข้าวในพาน
ประมาณว่า นายพรานหิวข้าวตอนเที่ยงก็เลยมาฉันข้าว ก็เลยเพี้ยนกลายเป็นว่า อะไรนะ
ฉางฉาง
ฉาง
ฉางข้าว
เพิ่นสิมาถางป่าแต่เพิ่นมากินข้าวก่อนเพิ่นหิวข้าวครับ เชิงอันตรายนิดหน่อยครับ ต้องระวังกันด้วย แน่นอยู่ ถ้าพลาดไปก็กิ้งไปนู่นแล้วครับ ไปแล้วเพื่อนผม เออ สุดยอด โอ้ สุดแล้ว มีอะไรบ้างข้างบน ผาเสด็จครับ
โอ้
สุดแล้วใช่ไหมครับคุณเขียด
สุดแล้วครับผม
ตอนนี้เรากำลังลง
ตอนนี้ กำลังเดินทางลงกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับผม
ครับผม อันนี้เบื้องแล้วว่าน่าน่าจะเป็นอีกหอหนึ่ง ถูกทิ้งร่างไว้ เอาหินขึ้นไปตั้งได้ไง
เอาหินใช่
ไม่หรอก
แล้วแล้วใช้อะไรยกอ่ะ
กูว่าเป็นยานยานมนุษย์ ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาว เป็นเป็นลานจอด
เออ ปัญหาปัญหาคือว่าเขาเอาขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
หืม โอ้โคตรหิวน้ำเลย นี่ครับ ถ้าเราหิวน้ำเราก็มีแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่น้ำใสๆมาดูใกล้ๆครับ น้ำใสๆ ครับผม ถ้าเราหิวน้ำหรืออะไรกินไม่ได้นะครับ
แหล่งน้ำ แหล่ง
ล้างมือล้างอะไรได้ ล้างหน้าไม่รู้กล้าล้างไหมครับไป
และหินและหินก้อนนี้ก็ไม่ได้น้อยๆเลย ไม่ได้น้อยๆ แค่นี้คือเดินไม่แทบจะไม่สุดอยู่แล้วนะ
อืม เหมือนเครื่องบินเลยนี่
ลานหินมัน
คิด คิดคือกันบ่
มนพิธี อืม
นี่แหละครับ รอยพระพุทธบาท
เอาเอาเดินผิดทาง
อังกอร์ หอนางอุสาครับ
ก็รู้
ครับผม อุทยานภูพระบาท จังหวัดอุดรธานี มรดกแห่งที่ห้าครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดถูกใจกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นผลงานในคลิปหน้า คลิปนี้จบแล้วครับ สวัสดี